กลับสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์คอนเท
เย
สต์
้ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ในบรรยากาศของ Champ of the Champ ปีที่ 6 นะคะ ซึ่งรอบนี้เป็นเพลงถนัด และก็ตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่าคะแนนของทั้ง 3 โรงเรียนเนี่ยสูสีคู่คี่แล้วตีตื้นกันมาเลยใช่ไหมคะ
เราจะพูดถึงโรงเรียนที่นำก่อนเลยนะครับ
บี้กัน ได้ค่ะ
เทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เขาเป็นแชมป์ฤดูฝนคะแนนเขานำอยู่ 18.3 ขอเสียงหน่อย โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
และสำหรับโรงเรียนบัวใหญ่นะคะ จากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นแชมป์ประจำฤดูร้อนนะคะ คะแนนก็บี้บี้กันเลยนะคะ 18.1 ค่ะ ขอเสียงค่ะ
และโรงเรียนนะคะสุดท้อของเราเรียกได้ว่าเก่งมากๆเลยที่ตีตื้นขึ้นมาได้นะคะนั่นคือโรงเรียนเทศบาล
ค่ะ
5 วัดหัวป้อมนอก เป็นรองแชมป์ฤดูร้อนนะคะ ได้คะแนนไป 18.1 นะคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว อันนี้เป็นคะแนนสะสมทั้งหมดเนี่ยจะมี3เพลงด้วยกัน
ค่ะ
รอบเพลงช้ารอบเพลงเร็วแล้ววันนี้ครับรอบเพลงถนัดนะครับโรงเรียนใดสามารถทำคะแนนได้สูงสุดก็จะได้เป็น Champ of the Champ
และ Champ of the Champ ของเรานะคะ จะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์นะคะ เป็นศิลปินแห่งชาตินะคะ สาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมพุทธศักราช 2554 ด้วยค่ะ
และยังมีทุนการศึกษาให้อีก 100,000 บาทค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีผู้สนับสนุนใจดีนะคะ มอบตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ
ค่ะ
กรุงเทพฮ่องกงดิสนีย์แลนด์จำนวน 40 ที่นั่งนะคะ จากเข้าไทยตาพันดีค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับวันนี้นะครับพวกเราก็ไม่มีสิทธิ์ตัดสิน
เอาละค่ะใจดี
ค่ะ
กรรมการทั้ง7ท่านที่แต่ละรอบแต่ละฤดูเนี่ยสลับสับเปลี่ยนกันแต่วันนี้มารวมอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ครบเลย
ครับทั้ง7ท่านเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราขอตัวแทนทั้งฝ่ายนักร้อง
ค่ะ
วันนี้ให้กับศิลปินบ้านป่าแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ครูสลาคุณวุฒิอยากจะพูดอะไรสักหน่อยไหมครับครูเชิญครับ
มาถึง
ดภัย หยุดโลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงดนตรีและเพลงยากไร เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เว ที
ยอด สุดยอดเลยเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆทุกคนเลย
โอ้โห
ด้านหน้าค่ะ
โอ้โห
ร้องไห้
ร้องไห้ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะตอนนี้
คืออะไร
คือน้องเต้นตั้งใจที่จะถ่ายทอดเพลงนี้ค่ะน้องเต้นแล้วก็เพื่อนๆทุกคนมีความสุขที่ได้ถ่ายทอดเพลงนี้ให้กับท่านผู้ชมแล้วก็น้องเต้นเองก็อยากจะ ทำออกมาให้ดีที่สุดอะค่ะแต่ที่น้องเต้นทำนี่ก็ไม่มันก็อาจจะไม่ถูกใจท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะน้องเต้นก็เลยรู้สึกกดดันค่ะ
แน่นอนแน่นอน อ๋อ
รู้สึกกดดัน
กลัวว่าจะไม่ถูกใจคุณผู้ชมทุกคน
เป็นไปไม่ได้หรอกถูกสัก100 คนถูกสัก99ก็โอเคแล้วนะ
ครับผม
นะ
เนาะ
แค่คนเดียว แล้วก็ทราบมาว่านะคะ ตอนนี้หลายๆคนในวงก็เป็นรุ่นพี่ซึ่งใกล้จะจบกันหมดแล้วนะคะ ก็อยากให้น้องเต้นพูดถึง เพื่อนๆพี่ๆที่จะต้องออกไป ศึกษาต่อ
พี่ๆทุกๆคนนะคะน้องเต้นมีความสุขมากที่ได้อยู่โรงเรียนเทพมิตรศึกษาค่ะ ถึงแม้พี่ๆจะจบไปอยู่ที่ไหนกันก็อย่าลืมพวกหนูนะคะ อย่าลืมความทรงจำดีๆระหว่างเราค่ะ อยากให้ภาพความทรงจำดีๆเหล่านี้อยู่กับพวกพี่ตลอดไปค่ะหนูรักพี่ๆทุกคนค่ะ
มันเป็นความผูกพันไปแล้วเนาะ
เพราะมีหลายๆคนที่จะต้องจบม.6 อาจจะไปเรียนต่อที่อื่นเข้ามหาวิทยาลัยต่างๆเขาจะไม่เจอกัน
เอ็นดูเนาะแบบว่าพี่ๆอย่าลืม
แต่ความผูกพัน
มันก็ใจหายถ้าจะจบไปสุดท้ายค่ะขอกำลังใจจากพี่น้องทั่วประเทศเลยที่ดู
ครับ ครับผมพูดใต้ก็ได้ลูก
น้องเต้นในวันนี้ค่ะ
ค่ะน้องเต้นก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านที่ให้กำลังใจเรามาโดยตลอดนะคะน้องเต้นแล้วก็เพื่อนๆก็ทำเต็มที่แล้วยังไงก็ฝากทุกๆคนเชียร์แล้วก็ติดตามพวกเราต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ะขอเชิญน้องๆค่ะพักผ่อนด้านล่างเลย
ค่ะ
มาเรา
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
มาทางนี้